ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังนะจ๊ะ เกมปังปังวันนี้อยู่ที่สล็อตค่าย พี จี เหมือนเดิม แตกง่ายแตกดีภาพสวย ไป นี่ เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งด้วยความยิ่งใหญ่ ตารางงานจ่ายเหมือนเดิมมีซื้อ free spin ด้วยนะจ๊ะ เฮ้ย ไปดีกว่า ไปดูกัน พกมาพันห้าบาท ปรับ bet ก่อนเพื่อจะซื้อ free spin เก้าร้อยบาท อืม ยี่สิบ นี่ โอ้ไป ไป โอ้โห scatter เข้าทีๆเลยนะฮะ โอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว เอเค หกแล้ว โอ้โหเจ็ดตัวเอเค ได้สิบสี่ free spin นะ เป็นไงได้เพิ่มมาอีก โอ้โห ไปดูกัน ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อน วายสามตัว เรียบร้อย คูณสองคูณยังน้อยอยู่ เออ ไป นี่ โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ combo เข้าด้วยไงเรา เอาโอ้โห big win เลยเป็นไงโอ้โห เจ็ดเค โอ้โห mega win เอาว่ะ เอาว่ะ พันหนึ่งยี่สิบแปด free spin ยังไม่หมด อืม เขาจะมีตัวตัวตัวช่วยของของเขาก็คือ ถ้ารูปธงมาเราก็จะได้เป็นนี่ไง ได้วายอย่างนี้ แล้วก็ได้ free spin เพิ่มอีกหนึ่ง โอ้โห big win อีกแล้ว เป็นไงบอกแล้วจะกลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ โอ้โหห้าร้อยเจ็ดสิบหกบาท เป็นไง ตอนนี้เกินทุนแล้ว ถ้าใครอยากเล่นก็ add มาเลยนะจ๊ะ add ไปแปด YouTube เล่นแล้วรวยบอกไว้คำเดียว เกมเยอะแยะมากมาย กดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ นี่ได้มาแล้วธง ธงธงได้ตัว free spin เพิ่มหนึ่ง แล้วก็ตัววายสามตัวแล้วก็เข้าอะไรนี่ไง combo เข้าไหมโอ้โหยไม่เข้าเว้ย แต่ได้ธงแดงมาหนึ่ง เอาได้ free spin เป็นหนึ่ง แล้วก็นี่ตัววายเออ เอา ไม่เข้าเว้ย ซีเรียสเกินทุนแล้วตอนนี้ ไปปล่อยไหลไปเลย นั่งชิวๆไปเลย ได้ธงมาแล้วอีกหนึ่ง free spin เป็นไง เออ
两倍，
นี่ไม่เข้าไอ้สัตว์เอ้ย เฮ้ยแม่นางทั้งสี่ทั้งห้าได้มาสี่สิบบาทตายแล้ว มาทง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  บาทมา
两倍。
ไอ้ยะไม่เข้าเว้ยเฮ้ย กูนึกว่าจะเข้าโอ้โห แค่มีตูดรอเลย เฮ้ย ทั้งหมดเราได้ พันเก้าสามสิบสองฝากด้วยนะจ๊ะเกมนี้อยู่ค่าย พี จี ไปแล้ว ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube อย่าลืมกด Subscribe กูด้วยนะจ๊ะ